เมื่อเป็นไงเราสลับ OC กับตัวของจริงของเรา อย่างแรกต้องพาเด็กน้อยนอนก่อน เดี๋ยวไปใส่ชุดก่อนนะทุกคน งั้นเราจะเอาเป็นชุดอันนี้นะ กดตรงนี้แล้วก็กดบวกคนเลย นี่ แล้วเราก็เอาแค่นี้ก็พอละ ถ้าเด็กเกินไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องเอาสีผิวของเราก่อน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แหละ สีนี้แหละ เหมือนฟ้าใสหรือเปล่า อันนี้ดีไหม อันนี้หรือเปล่า เอาเป็นอันนี้ดีกว่า ดูเหมือนทรงผมของเรา เราไม่ค่อยชอบแต่งหน้า เราจะเอาเป็นแบบนี้นะ เราไม่เคยแต่งหน้าเลย เราจะเอาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่ามันไม่มีนะสิ เรามี2จุดนี่ เอาไปอันนี้ดีกว่า แก้มใสๆนิดนึง แบบนี้ แล้วจมูกของเราก็แบบนี้ เสื้อล่ะ เสื้อของเราเราก็จะชอบแบบธรรมดาแบบใส่สบายสบายก็คือยังไงนะ อันนี้ไม่ค่อย อันนี้ดีกว่า เราไม่อยากใส่กระโปรง แล้วก็ อุ๊ย เมื่อกี้เผลอโหลดไปแล้ว ไม่เป็นไร เราเอาอันใหม่ก็ได้ ไม่ได้ทำสังเกตขอโทษทีนะทุกคน เสร็จแล้วทุกคนก็ได้จะได้ประมาณนี้ เมียว เอ้ย อีทอม ทอม ทอม พะยะ เอาไม่มา โอเค เมียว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  นู่นนู่นนู่น โอเค นี่ตัวละครของเรานะ อันนี้ โอเค ไม่เอาอ่ะ ชอบใส่แบบเรียบเรียบ อันนี้แหละถึงจะสวย อุ๊ย เราต้องไปโรงเรียนนี่ นี่นะกระเป๋าของเราก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวหาก่อน อันนี้ดีหรือเปล่านะ โทรศัพท์ของเราเอาไปด้วยดีไหม หรือเอาไปไม่ได้นะทุกคน โอ้ย อะไรเนี่ย เปียกปากเปียกหมดละ ต้องเอากล่องดินสอ ใส่ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็เอาแค่นี้ไปละ เอาปากกาแล้วก็เอายางลบไป ไม่เอาอะ กลัวว่ามันจะติดอันนี้ โอเค แล้วตรงนี้เหรอ เราจะเอาเป็นอันไหนดีคะ ไม่ต้องเอาก็ได้ โอ้ปอกอีก ต้องเอาหรอก เราก็จะเอาไปอันไหนนะ หนังสือไง หนังสือลายมิกกี้เมาส์แบบนี้ โอเค โอเค ไม่ต้องปิด ได้แล้วแค่นี้เลย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ ก๊อกน้ำ นี่ถึงแล้ว นะ เวลาเรา อยากจะเล่นน่ะ เราก็จะเล่นข้างนอกใช่ไหม แต่เราในเกมเนี่ยเราก็ชอบจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่า ในชีวิตจริงเราจะมาอยู่ตรงนี้ ก็ต้องเตรียมหนังสือไปด้วย แค่นี้ แล้วก็มีอันน้ำอันนึงด้วยที่เราเนี่ยไม่อยากแตกแยกกันเลย คือว่ามันเป็นลายกวางไง ในบ้านในเกมเอาในเกม Toca Life World เนี่ย มันก็จะมีแมวใช่ไหม แต่ไม่มีกวางไง ไม่ใช่กวาง 99 คืน แต่เป็นกวางองค์คริสต์มาสที่มากับลายหัวใจแล้วก็ดอกซากุระเนาะ ดอกไม้ซากุระ อยู่ไหนนะ ไม่มีแฮะ ไม่เป็นไร นี่เป็นลายหมีนะทุกคน ไม่ใช่ลายซากุระแบบลายกวาง เราก็จะเอาโทรศัพท์ไปด้วยแบบนี้เลย โอเค
ทำไรอะ
แล้วก็จะอยู่ตรงนี้
มาปิดโลกมาก็
โอเค เขียนเลย
ไปเที่ยวที่ไหน เปิดกล่องดิแม่ดู
โอเค ได้ละ นี่เราก็เขียนเล่น
ทำไมอะ
เล่นเสร็จก็เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เบื่อแล้ว เราก็เลยมาเล่นโทรศัพท์ดีกว่า
หรือว่าผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
นี่ไง แต่บ่ได้มันกลอยตั้งกุกนะเชี่ย
เหรอ
ไม่ต้องสนแล้วกระเป๋าเป้เนี่ย ปิดประตูก่อน ในประเทศลาวเนี่ย ในประเทศของลาวเนี่ย เราก็จะเปิดไว้แบบนี้เลย
เมียด้วยเหรอลูก
ไม่กลัวอะไร แต่ในเกม Avatar World เดี๋ยวก็เดินมา
เหรอ
มันก็จะนั่งตรงนี้ เดี๋ยวพามาทัวร์ห้องในชีวิตจริงนะทุกคน
อะไรไว้อะ